ชายข้างห้อง เป็นประสบการณ์ที่พบเจอของพี่ชายคนหนึ่ง เป็นเรื่องราวที่พี่เขาต้องตามไปทำงานด้วยเพราะแฟนเขาได้ย้ายงานใหม่ จึงเป็นจุดเริ่มต้นของการได้เจอเรื่องสยองขวัญ เมื่อแฟนเขาได้ย้ายไปทำงานแถวถนนพระประแดงชั่วคราว เขาจึงต้องย้ายไปพักกับแฟนด้วยประมาณหนึ่งเดือน เขากับแฟนตัดสินใจจองห้องพักเป็นอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง มีทั้งหมดเจ็ดชั้น เขากับแฟนได้ห้องพักอยู่ชั้นสี่ เช้าวันต่อมา เขากับแฟนก็ได้ขนของเข้ามาเก็บในห้อง ห้องมีลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้า ด้านในฝั่งซ้ายจะเป็นห้องน้ำ ฝั่งขวาเป็นระเบียง โดยระเบียงจะติดกันกับระเบียงห้องข้างๆพอดี พอเก็บของเสร็จ พวกเขาก็จะออกไปหาข้าวกินกันข้างนอก ตอนออกจากห้องมา เขาก็เห็นผู้ชายคนหนึ่งกำลังไขกุญแจเข้าห้องข้างๆพอดี พี่เขาเลยเข้าไปแนะนำตัวกับผู้ชายคนนั้น เผื่อว่ามีปัญหาอะไรจะได้ปรึกษาขอความช่วยเหลือกันง่ายหน่อย ผู้ชายคนนั้นชื่อพี่นาย พี่นายเขาจะออกไปทำงานช่วงดึก แล้วกลับห้องมาตอนเช้า ทุกๆวันเวลาแฟนพี่เขากลับมาจากที่ทำงานตอนกลางคืน พี่เขาก็มักจะเห็นพี่นายออกมายืนสูบบุหรี่ที่นอกระเบียงห้องของเขา แล้วก็ทักพี่เขาตลอดว่าพี่จะไปทำงานแล้ว ฝากดูห้องให้พี่ด้วยล่ะ พี่เขาก็ตอบตกลงพี่นายทุกครั้งที่บอก เป็นแบบนี้อยู่ประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ จนพักหลังๆพี่เขาก็ไม่ค่อยเห็นพี่นายออกมาสูบบุหรี่แล้ว พี่เขาก็ไม่ได้เอะใจอะไร คิดแต่ว่าพี่นายเขาคงเลิกสูบแล้ว บางครั้งพี่เขาออกไปตากผ้าหรือล้างจานตรงระเบียง ก็จะได้ยินเสียงพี่นายคุยโทรศัพท์อยู่ในห้อง แล้วก็มีน้ำเสียงเหมือนโมโหบวกกับเสียใจ คิดว่าพี่นายเขาคงทะเลาะกับแฟน ก็ไม่อยากไปยุ่งเรื่องส่วนตัวของเขา เลยทำเหมือนไม่มีอะไร จนกระทั่งพี่ที่ทำงานแฟนเขาได้จัดทริปไปเที่ยวต่างจังหวัดหลายวัน พี่เขาเองก็ไปกับแฟนด้วยกัน จนเที่ยวเสร็จกลับมาถึงที่ห้อง พี่เขากลับก็กลับถึงห้องเกือบจะเที่ยงคืน ส่วนแฟนพี่เขาเพลียหลับไปก่อนแล้ว ส่วนพี่เขาก็กำลังเก็บกระเป๋าเอาเสื้อผ้าไปซัก แล้วพี่ก็มองไปเห็นพี่นายออกมาสูบบุหรี่ที่ระเบียงอีกครั้ง ในใจก็คิดว่าพี่นายทำไมไม่ไปทำงาน และด้วยความที่พี่เขากับพี่นายไม่ได้คุยกันนาน พี่เขาก็เลยเดินเข้าไปถามไปคุย พี่นายก็คุยปกติ แต่พี่นายเขาสีหน้าและน้ำเสียงดูไม่ค่อยปกติเท่าไหร่ หน้าตาก็ดูซีดๆ นิ่งๆ หดหู่ยังไงบอกไม่ถูก พอคุยกันไปสักพัก พี่เขาก็นึกขึ้นได้ว่าซื้อของมาฝากพี่นายด้วย เลยเข้าไปเอาของฝากในห้อง แต่พอกลับออกมาที่ระเบียง พี่นายเขาก็ไม่อยู่แล้ว เลยเดินออกไปเคาะประตูห้อง แต่พี่นายเขาก็ไม่ได้ออกมาเปิดประตู พี่เขาเลยแขวนของฝากไว้ที่ประตู คงคิดว่าเดี๋ยวพี่นายออกมาเจอของ แล้วพี่เขาก็เดินกลับห้อง พอตื่นเช้ามา พี่เขาก็ยังเห็นว่าของฝากยังแขวนไว้อยู่ที่หน้าห้องของพี่นายอยู่เหมือนเดิม ในใจก็คิดว่าพี่เขาคงยังไม่ตื่น เลยไม่ได้เอะใจอะไร แล้วพี่เขากับแฟนก็ลงไปหาอะไรกินกันข้างล่าง พอเดินไปถึงข้างล่างก็ไปเห็นคนมุงกันอยู่ที่หน้าอพาร์ตเมนต์เต็มไปหมด พร้อมกับมีรถปอเต็กตึง พี่เขาก็ถามแถวนั้นว่าเกิดอะไรขึ้น เขาก็บอกว่ามีคนกระโดดตึกฆ่าตัวตาย เมื่อเช้ามีป้าแม่บ้านมาเจอศพคาอยู่บนต้นมะม่วง พอพี่เขามองไปที่ศพ พี่เขาตกใจแทบวูบลงกับพื้น ศพนั้นคือพี่นายที่เพิ่งคุยกับกันเมื่อคืน และสิ่งที่ทำให้พี่เขาเกือบเป็นลมอีกครั้ง คือเจ้าหน้าที่บอกว่าศพเสียชีวิตมาสองวันแล้ว เนื่องจากชั้นล่างของอพาร์ตเมนต์จะปลูกต้นมะม่วงรอบตึก ถ้ามองจากชั้นบนลงมาจะไม่เห็นอะไรเลย นอกจากต้นไม้ พี่เขาโดดลงมาคาอยู่ตรงต้นมะม่วงพอดี เลยทำให้ไม่มีใครเห็น แล้วที่คุยด้วยเมื่อคืนนี้คืออะไรกันแน่ หลังจากนั้นเพื่อนๆที่ทำงานของพี่นายก็มาเก็บของในห้องพี่นาย เพื่อที่จะเอากลับบ้านพ่อแม่พี่เขาที่ต่างจังหวัด พี่เขาเลยเดินเข้าไปช่วย แล้วถามพี่พี่เขาว่าทำไมพี่นายถึงฆ่าตัวตาย พี่ที่มาบอกว่าพี่นายเขาจับได้ว่าแฟนของเขาที่คบกันมาเก้าปีแอบไปมีคนอื่น พอรู้ความจริง พี่นายเขารับไม่ได้ เลยคิดสั้นกระโดดตึกฆ่าตัวตาย คืนนั้นพี่เขาหลอนมาก แต่พี่เขาก็รู้สึกเศร้าใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พี่เขาเลยเดินออกไปนอกระเบียง ก็นึกถึงตอนที่ได้คุยกับพี่นาย และในตอนที่อยู่นั้น ก็ไปเห็นเศษกระดาษเล็กๆแผ่นหนึ่งอยู่ตรงพื้นระเบียงห้องของพี่เขา ในเศษกระดาษมีข้อความเขียนว่า ขอบคุณสำหรับทุกอย่าง ขอบคุณที่คอยเฝ้าห้องให้พี่ทุกวันนะ นาย พี่เขายืนร้องไห้นึกถึงพี่นาย หลังจากที่เกิดเรื่อง พี่เขากับแฟนก็ได้ไปไหว้ศพพี่นายกันที่วัด ก่อนที่จะเก็บของย้ายกลับไปบ้านเดิมที่พี่เขากับแฟนเคยอยู่ เพราะงานของแฟนพี่เขาที่นี่ก็ครบกำหนดแล้วพอดี หลังจากนั้นมา พี่เขาก็ไม่ได้ไปที่อพาร์ตเมนต์นั้นอีกเลย
ขอบคุณที่ติดตาม DooLUB Channel กับเรา วันนี้ชอบวิดีโอนี้หรือเปล่าครับ กดติดตามเราไว้เลยจะได้ไม่พลาดวิดีโอเจ๋งๆที่เราจะอัพให้นะครับ อยากให้เราพูดถึงเรื่องอะไรบ้างแสดงความคิดเห็นของคุณได้เลยใต้วิดีโอ แล้วเราจะพยายามหาเนื้อหาเจ๋งๆมาฝากให้คุณเร็วๆนี้ ขอบคุณครับ